ส่วนใหญ่คนประเทศไทยก็ไม่ชอบคนเมียนมาอยู่แล้วครับ
เขาไม่ชอบเรากินด้วยกันคือกินด้วยกันเขาก็ตัดไม่ให้กินด้วยกัน
เขาตบตีแล้วก็ใช้เท้า
หนูเป็นลูกจนเคยเป็นแม่เนี่ยมันก็เสียใจเหมือนกัน ก็อยู่มาประเทศไทยเนี่ยยี่สิบปีแล้ว
ตอนนี้ผมอายุ สิบแปด ปีนะครับ แล้วผมมาจากประเทศเมียนมา ผมเป็นคนมอญสัญชาติเมียนมาครับ เป็นคนเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ครับ
ตอนนี้หนูก็ทำงานโรงงานเฮียนขายปลาทูอยู่อยากจะช่วยทุกอย่างอ่ะพูดตรงๆอ่ะรักเหมือนกับพ่อแม่เราเลยงานเขาก็มันก็เป็นงานเรา
ตอนที่ผมอยู่ที่มันไม่มีคนดูแลแล้วมันไม่มีความสะอาดด้วยครับ
มันก็ตกใจคนแบบบางคนมันไม่อยากจะคบเราตัวร้อนมาหน่อยไม่มีใครอยากจะคบเลยอ่ะ ก็ขนาดนั้นอ่ะขนาดยังไม่เป็นเนาะ มันมองกันห่างกันแบบไม่มาดูแลกันอ่ะ
เพื่อนคนนึงเขาติดโควิดแล้วเขาออกไปข้างนอกไม่ได้ไม่มีคนไปดูแลเขาแล้วอาหารการกินของเขาก็ไม่มี แล้วเขาก็ไม่มีเงินใช้แล้วเขาสมัครงานที่อื่นไม่มีใครรับครับคือว่าจะให้พูดยังไงครับไม่มีคนที่จะรับเขาไปทำงาน
เราไม่อยากจะเป็นคนที่เป็นก็เขาก็ไม่อยากจะเป็นเหมือนกันเขาพูดไทยก็ไม่ได้เราต้องไปส่งเขา เราต้องไปคลินิกไปโรงพยาบาลอย่างนี้เที่ยงเขาไม่ได้อะ
เขาไปโรงพยาบาลไม่ได้ไม่มีบัตรถึงเขาไปโรงพยาบาลเขาก็ถูกจับส่งกลับประเทศครับ
มันก็ บางคนก็รักเหมือนกันนะบางคนก็ไม่รักก็เขารับไม่ได้อะก็ตัวจีนไม่จีนไม่ไม่แน่ไม่นอนน่ะเราเป็นจีนหรือเปล่าเขาไม่แน่ไม่นอนคนรักเราก็เราเป็นก็เขาจะช่วยกันก็อยู่ยังไงยังไงถ้าเราไม่เป็นก็ บางคนไม่รักก็ยังไงก็เขาไม่มองกัน ไม่ช่วยกัน
เพราะว่าผมเป็นคนเมียนมาส่วนใหญ่คนประเทศไทยก็ไม่ชอบคนเมียนมาอยู่แล้วครับ คือผมกลัวว่าผมอาจจะได้รับการรักษาไม่ดีหรือว่าไม่เท่าเทียมกับคนไทยแบบนั้นครับ
มันก็เราเดินทางหน้าเขาเขาไม่ชอบเรากินด้วยกันคือกินด้วยกันเขาก็ ตัดไม่ให้กินด้วยกัน
ตอนแรกที่ผมเข้ามาคนขับรถเป็นคนไทยนะครับแล้วเป็นตำรวจด้วยมีคนพูดภาษาไทยไม่ชัดเยอะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้แล้วไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะต้องขึ้นรถตรงไหนขึ้นรถที่ไหนเขาไม่เข้าใจคนไทยเขาคือเขาตบตีแล้วก็ใช้เท้าเตะต่อยครับมีครับเป็นคนเหมือนกันครับแต่ว่ามาทำแบบนี้ก็คือผมรู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
ต่างด้าวเขาบอกว่าต่างด้าว เราก็เจ็บเหมือนกันเพราะว่าเออมันก็คนไทยคนพม่ามันก็คนด้วยกัน คือต่างด้าวก็คนเหมือนกันเขาไม่สนใจพม่าหน่อย
โลตัสครั้งแรกนะครับผมเห็นพนักงานที่เป็นคนไทยแล้วคนที่ไปชำระเงินครับเป็นคนเมียนมา ตอนแรกคนไทยไปชำระเงินก็คือเขาปฏิบัติอย่างดีเขาพูดอย่างดีแต่ถ้าเป็นคนพม่าไปก็คือเขาจะพูดแบบจะแบบไม่สนใจครับไม่สนใจแล้วจะซื้ออะไรเขาก็ไม่สนใจ
ก็มาลูกสาวหนูเคยไปโรงเรียนแม่เพื่อนหนูไม่ได้เรียกมันไม่ได้เรียก เพื่อไปเล่นก็หนูนะแล้วทำไมลูกหนูเป็นลูกโจรเขาว่าอย่างนี้เคยเป็นแม่เนี่ยมันก็เสียใจเหมือนกัน
ตอนแรกผมไปขายปลาทูนะครับ มีคนไทยมาซื้อ เขาขอไม่ซื้อปลาทูของคนพม่าได้ไหม เขาจะไปซื้อร้านอื่น เพราะว่าคนพม่าไม่สะอาด สกปรก
มันก็เราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็ยังไงก็ว่าเราได้มันก็เราลูกโจรจริงๆเนี่ยเขาจะว่าก็ว่าไปให้ เราก็ต้องแบบอยู่ไปทนไปอย่างนี้นั่นแหละ
คืออยากบอกคนไทยว่าพวกเราก็เป็นคนครับ